ทดลองหน่อย สตาร์ทเลย ดู ปึ๊บ นี่ อันนี้ผมต่อแบบนี้นะ ในระบบของเขาน่าจะมีปัญหาโอเค เดี๋ยว test อีกรอบนึง เมื่อกี้เครื่องไม่สามารถปั่นได้เนื่องจากนี่หัวเดียวนะเดี๋ยวลอง test กันพร้อมกัน2หัว สี่หัวไม่ใช่2หัว ดูซิว่าจะสร้างแรงดันได้ไหมถ้าสร้างแรงดันไม่ได้นี่คือ หัวฉีดไม่ไหวเลยนะครับ เราดูไหลกลับก่อน ดูจากไหลกลับเนี่ย ดูลูกน้ำมาไหลกลับแบบ เครื่องสร้างแรงดันแทบไม่ได้เลย ปกติใช้600นี่800แรงดันต้องการ120วันนี้ได้ คือไม่ไหว เครื่องพยายามปั่น แรงดันขึ้นมานิด เดี๋ยวค่อยดูนะครับเนี่ยแล้วแรงดันก็ร่วง เพราะว่า ไหลกลับเยอะมาก เดี๋ยวเครื่องก็จะเฟลแล้วนะครับไม่สามารถสร้างแรงดันได้ตามเป้าหมาย เคสนี้นี่ ไหลกลับเยอะจัดครับทำให้สตาร์ทติดยาก เดี๋ยวเราดูต่อไป เครื่องก็ยังทำไม่ได้ตามเป้าหมายนะเห็นไหมฮะ Rear pressure cannot be is still pressure อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออกละเรียนน้อย แต่รู้ว่า ต้องทำหัวฉีดก่อนที่จะ test นะครับไม่สามารถ test ได้ โอเคก็ เดี๋ยวแกะ ต้นเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงความสกปรกของระบบ เหมือนกันไหมปลายขาวไหมนั่นนะใช่ไหมขาว อันนี้เหมือนกัน เนี่ยเอาอะไรมากักแรงดันน้ำมันนะฮะ แล้วก็ กลิ่นน้ำมันค่อนข้างที่จะ เหม็น นะ โอเค หลังจากเราทำการซ่อมแล้วนะครับ มาดูการไหลกลับ ใช่ไหม แต่มันจะไม่ไหลเยอะมันจะไหลเป็นช่วงๆนิดๆการ test นะฮะ อันนี้เป็นรอบแรกอาจจะโฟยังอ่านไม่ 100% อันนี้เรา test ให้เลย ดูการ leak leak น้อยมาก โอเค ชึ่งเดียวติดอย่างเงี้ยชึ่งเดียวติด ชึ่งเดียวติด การซึมของ โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหา อันนี้เราใส่หัวฉีดของ All New D-Max ไปนะครับ การฉีดจะ smooth ขึ้น ของเดิมมัน 6เปลี่ยนเป็น 8 รูเลย วิ่งดีขึ้นนิด รวดเร็วทันใจฮะ ไม่ต้องรอ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นอื่นก็ คูณ 4 เท่าไป ของเราผ่านก็คือผ่านเลย test รอบเดียวพอ หมายถึงใน 4 ต้น test ทีเดียวเลย ค่า VL ใกล้เคียงกัน นะ ผ่านนะ อย่างเงี้ยไม่น่ามีอะไร ยังไงก็ผ่าน โอเค สวยๆ สบายสบายชิวๆ2 นาทีกว่าๆก็เสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวสตาร์ทดูก่อนว่าจะ ติดง่ายไหม โอ้โห เหมือนใหม่ ก็ทำหัวฉีดที่เรานะครับ ฝาครอบวาล์วเรายิงทรายให้ด้วยนะ ยิงทรายแบบ เงาเงาเลยนะ อันนี้ สำหรับลูกค้า Engine Power นะครับ เครื่องนิ่งนะ ก็เดี๋ยวเราลองไปเร่งดู อันนี้เป็นเขม่าเก่านะครับรถคันนี้ลูกค้าจะมา วิ่งไม่ออกเลยนะฮะ